นี้แหละคำแซงเบาเพนะิ่นไร่เนาะว่าอ้วนอ้วนเพิ่นแยกรถเพิ่นยากรถก,ก็เลยหาแบบสอดห้าเวทีนี่ยากรถท,ทองนี่ยิน่าว่ารถทองนาอลินแม่นี่เนาะดินของฮอลละ và đây thưa quý xem hôm nay mai gặp khám xét mà nặng cứng cáp hôm nay nạo khám xét à thả sao mà phê nhìn sao mình à khám xét hỏi sao mình là quạt sao này vậy ก็เป็นบวกน้องก็ทำแจงว่าโหน้องว่าพระรูปพระรูปเี่ยงนี่แหละงั้นก็เลยสีผ้าเพิ่นมาเราะเบิ่งเนาะสีมาทามเบิ่งว่าราคาท่อได้ทำแจ้งว่มีเงินน้องมาทามเบิ่งเนาะงแต่ว่าบรแพงกาบสีเสือให้น้องเพิ่นเนาะก็เลยไปนิชัยให้น้องเพคนผ้าผ้าเลาะเนาะทามเบิ่งเนาะโอ้นี่ห่านไก่เนี่ย จะไม่ดีก่อนก่อนนี่ก็คือกันเอาซชี้เลยตอนนี้ฮะก็มาหอนหานแล้วนะซีจจะมีเชียงร่มกวนมาฟ้ามันเชียงร่มก็บ้านน่ะราคาเดียวกันวะราคาเดียวกัน นี่กันเดียวบ่นีนอนนี่คืออันย่างเขาอนคุณลหูคลหู่อ่าฮ่า่อนอนเดีมม่เกงนนด่วยนอนเดี่อ้จีเซามดสีฮะ้อนอัเดียวมดสีสิค้างนัสิขอนั นี่แแล้วำแซงเวาพันไล่เนาะว่าอ้วนอ้วนพันแหนอยากลดพันอยากลดก็เลยห้าแบบสองห้าวิทีนี่อยากลดทองนี่เห็นข่าวว่าลดทองนาอลินแม่นี่เนาะตินของพ่อระหูเอาตัวได้เลยโอ้ยม,นมันกระซัมกันมืดละือกันแะลร เนี่ยก็มาเลาอยู่โอท็อปเนาะแถวตลาดบางเซนี่แหละเอาตัวใดตัวแดงเมื่อเด่งอยู่พอดีอยู่ห้องเซนหาเนาะเซนหาก็ะตือประมาณห้าร้อยเนาะ ย, <laughs> ย่าเอาสิไปบึงบอลไม่ต่อเนาะเสือเครื่องลายยางกับแซงกับเสือเครื่องวัวกันลายย่าเทั้งเสือกน้ำแซงรถเนาะรบกวนลายอาจจะมีเสียงรบกวนลายโอ้ย รุเนทีเนทีซื้อ2คัยจ้าวอันนี้เทไหร่ตัวนี้40,000เนาะ มันป <twitch S 2> <sus? S 1> ิดมาพันนะถือก้อนซีดอยสามอยเนาะสามอยค่ะสองลอยไปสองลอยกับเราสามลอยวไม่แบบเสียหายไปมากย Chuyển slip trong tổ Nào mệt hơn Đôi mẹ nhiều nè Đôi mẹ nè <cười> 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 Được rồi, anh mất cười đó đâu con à Hãy subscribe đi. đây Ghiền đây Gõ Để không bỏ ชื่อรงลิปสามสิบหอสาเดี๋ยวไปไม่ด้ไปเนดยไปเฮ้ย๋ยูได้จุเอาจุบไหมไม่ไม่ไม่ไมไม่ไม่น่อม่ไ่ไไอ่ไม่ไมไ่นม่่ไม่ไม่่ไ่ม่ไ คนว่ามีคนใต่ไหนน้องเต้นไม่ได้แม่น้่งน้องเต้นเมื่อบ่านเพะว่าลานปิดต้นก็เลยเมื่อทาอยู่บานลานเปิดไม่ได้ก็เสียใจกับมากขึ้นเนาะทาคนดีให้กัน ออกมาหนอกแล้วเนาะซีดายซื้อขงกินเมือ่อหนอกบนซีซื้อเมือ่อ น้านี้ค่ด้วยเข้าขายเกินแม่พานอย่างเหมือมันฮะมันจะยังชิจไหมครับต้องกินไล่จางหวันอ้วนไตอวนี้น้องคนที่ซื้อมืเมื่อกี้นาะ อย่จ <musun>? ังไหม่น <N> ึงก <N> ็ได้สหม่ก็้อ่แหลมคนอะไจำเปม่กี่ไลนสิว่ะเอาไแล้วทิ่สียงอีกปะอยังังไม่จ่ยสีคำแล้วน่าคำแซงกับบมิตารับดไม่มีตารถตามันบอดลดสีเปลี่ยนบ่มีเงินเปลี่ยนบ่ได้เนาะเห็นยังอยากกินนนั้น เินไปม่ยังเลยมาสตอว์สตรอเบอรีสตรอว์เดี๋ยวไปคำเลนเอาตัวหน่อยแหละมีเงนิน มีเงินนอตัวหน้อยแหละปิดคลิปเนาะเพราะว่ามันคำรับะสด็จผากันเมื่อเรื่องเสื้อคล้องแหลมแล้วเนาะมีมาแวะสื่อปีิงก็มึงตนองหม่้นอมกินแรงทำโซ่ใหม่ก็ได้เดินตะเลก คสี่คนไหนถึงใจคนไหนคนแซสบใจกันเนาะ